สวัสดีครับพี่ๆสื่อมวลชนครับทุกคนสวัสดีพร้อมกันนะหนึ่งสองสามสวัสดีครับพวกเราจากทีมนักแสดงนะครับ I Promise I Will Come Back ฉันคอยเธอครับผม ขอบคุณทุกคนมาก
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกความตื่นเต้น
ผมรู้สึก ตื่นเต้นมากครับพี่ ผมไม่คิดว่าพี่ๆจะแบบมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งเยอะขนาดนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ ผมยังคุยกับน้องๆทุกๆคนเลยว่าขอบคุณมากๆครับพี่ที่ให้โอกาสความฝันของพวกเราคือพวกเราอ่ะตั้งใจจริงๆครับ แล้วก็พวกผมอะเป็นคนบ้านๆเลยพี่ที่ทำกันก็เป็นพวกเพื่อนๆชวนแม่ๆป้าๆมาทำกัน เป็นโปรเจกต์ที่เราอยากจะทำขึ้นเพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยว ส่วนหนึ่งก็คือ support ความฝันของพวกผมจริงๆครับ
ค่ะ เป็นเรื่องคร่าวๆนิดๆ
เนื้อเรื่องคร่าวๆครับผมที่จังหวัดแพร่ครับมีตำนานอยู่ตำนานหนึ่งชื่อว่าตำนานถ้ำผานางคอย เป็นเรื่องราวของเจ้าหญิงอนันอรัญนีครับผมเขาหลงรักกับทาสผู้ต่ำต้อย ท้ายที่สุดแล้วจบลงด้วยโศกนาฏกรรม ผมก็เลยเอาเส้นเรื่องนี้ครับเป็นเส้นเรื่องสำคัญของการรอคอย จังหวัดผมก็รอคอยนักท่องเที่ยวมาเที่ยว พวกผมก็รอคอยความฝัน รอคอยโอกาสก็เลยเอามาเป็นกิมมิคของการถ่ายทำเรื่องนี้ครับผม
แล้วอย่างที่มีนักแสดงจากอ่าไต้หวันใช่ไหมคะมาร่วมแสดง
ใช่ครับ ใช่ครับผม Please introduce yourself.
สวัสดีครับผมชื่อเจยินดี大家ทุกคนนะคะเอ่อผมเป็นคนไทเปครับ and uh ฝาแฝดน้องชายผมชื่อเจดีเอ่อ in I Promise I Will Come Back I'm Victor. Oh, I'm so nervous. First time shooting drama in Thailand. And uh, please uh, hope you guys enjoy our work and the story. And uh, see you next time. 爱你们，谢谢大家。
ครับผม โอเค and next.
สวัสดีครับผมชื่อ เจ ดี ยินดีที่ได้รู้จักผมเป็นน้องชายน้องชายพี่ชาย Uh, in character my name is called 善良 Mandarin is called 中文叫做善良 Uh, it's very kind person like me. And uh, J D love to Mama.
อ่า ยังมีนักแสดงอีกเยอะแยะมากมาย
นักแสดงคน
ที่เรามาช่วยกัน
ครับผมหลักๆเนื่องจากว่าเดี๋ยวผมมาแนะนำไปแล้วกันนะอ่ะฝั่งนี้บ้างดีกว่าครับพี่เบส
โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับเอ่อผมชื่อเบสนะครับ รับบทเป็นอย่างใจครับผม
ครับผมสั้นๆครับอ่ะแต่ละคน
สวัสดีค่ะส้มโอนะคะ ในเรื่องรับบทเป็นส้มโอเลยค่ะ
ครับผมพี่ณดลครับ
สวัสดีครับณดลณดลกดินนะครับผม รับบทเป็นตัวละครลับครับ
ครับโอเคอ่ะเดี๋ยวพี่ตนขอส่งไมค์ให้แล้วกันค่ะ
สวัสดีค่ะ อันปันมีรินนะคะรับบทเป็นมาริซ้อนค่ะ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ มาร์คธีรศักดิ์นะครับรับบทเป็นมาร์คครับ
ครับดรีมครับ
สวัสดีค่ะดรีมค่ะ รับบทเป็นตัวเองค่ะดรีม
ครับผมเจ๊กุลครับ
ดังๆ
เจ๊กุลก็แสดงเป็นเจ๊กุลค่ะ
ครับผมนักเก็ตครับ
นักเก็ตนะครับรับบทเป็นนักเก็ต
ครับที่นี่จำง่ายครับพี่
เยอะแยะมากมาย
ครับผมน้องเจนนี่รับบทเป็นคุณฟูค่ะ
ครับผมอ่ะ
ค่ะแม่นะคะ ก็รับบทเป็นตัวเองเลยค่ะแม่ค่ะ
ครับผม
ครับรับบทเป็นนักกีฬาครับ
อันนี้คือพี่ๆน้องๆที่จังหวัดแพร่
ถูกต้องครับผมผมอะมีความเชื่ออย่างนี้ครับพี่ครับซีรีส์เรื่องนี้ถ้ามันจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองแพร่สิ่งที่มันจะทำให้มันมีพลังมากที่สุดคือเอาคนในจังหวัดพื้นที่ของผมเนี่ยมาถ่ายทำแต่กว่าที่พวกเขาจะถ่ายทำนะครับผมอะมีเพื่อนเป็นหลานผมน้อยคือรถธีรกุลผมเอาเพื่อนผมนะครับไปลงสอนการแสดงให้กับน้องๆพี่เชื่อไหมครับว่าเด็กที่จังหวัดผมอะมีคนอยากเป็นดาราแบบพวกผมอะสามถึงสี่ร้อยคนแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็ดูว่าใครที่มีความพร้อม พร้อมในที่นี้คือกล้าเล่นไหมกล้าที่จะแสดงออกไหมถ้ากล้าเรามาทำด้วยกันเพราะฉะนั้นครับนอกจากเมนหลักที่เป็นพวกผมแล้วแล้วก็มีนักแสดงบางส่วนนะครับผมเกือบจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนแพร่ทั้งหมดในเรื่องนี้ครับ
โปรเจกต์นี้ทำทำนานเลยเราเริ่ม
โปรเจกต์นี้เนี่ยผมอ่ะเก็บเป็นความฝันของผมตั้งแต่วันที่ผมอยากจะทำนะครับพี่แต่ฝันของผมอ่ะผมอยากจะทำให้มันไปพร้อมๆกันระหว่างทางที่ผมไปเจอผู้คนเนี่ยครับผมได้ฟังเรื่องราวของพวกเขาแล้วผมรู้สึกว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่ฝันอยากจะเป็นทุกคนก็มีความฝันอยากจะเป็นเหมือนกันผมก็เลยบอกว่างั้นเรามารวมตัวกันไหมใครที่อยากจะทำฝันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ใช้เงินเยอะแยะมากมายผมอ่ะมีค่าใช้จ่ายให้แต่ที่เหลือทุกคนมาด้วยใจไหมมาช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งใน เอ็น เจ ดี ผมบอกว่า you เรามา exchange กันไหม I จะ support ความฝันของ you you มา support ความฝันของ I แลกเปลี่ยนการท่องเที่ยวให้มันเกิดขึ้นครับผม
ทั้งเรื่องเราถ่ายทำที่แพร่
ทั้งเรื่องครับผมถ่ายทำหลักๆที่แพร่แล้วก็ไปถ่ายทำที่ไทเปครับผม ครับผมใช่ครับ
แล้วแล้วพอมันเป็นซีรีส์วาย
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วทุกคนแบบเป็นยังไงบ้าง
ซีรีส์วาย ผมมาบอกแบบนี้ก่อนนะครับวินาทีแรกที่ผมจะไปทำที่จังหวัดแพร่จังหวัดก็เกิดคำถามเหมือนกันว่าวายมันจะเป็นยังไงไหมแต่โชคดีมากครับที่จังหวัดของผมมาเปิดกว้างมากๆรวมถึงเพื่อนๆผมทุกคนก่อนที่จะมาเล่นนะครับผมถามเขาอย่างหนึ่งเลยว่าความรักของเขาคืออะไรถ้าความรักของเขาคือแค่หญิงกับชายผมอาจจะไม่ได้ร่วมงานแต่ถ้าความรักของเขาอ่ะคือ love is love ทุกคนมี mindset เหมือนเดียวกันหมดเพราะฉะนั้น ถ้าพี่ถามว่าเขารู้สึกยังไงบ้างกับการมาเล่นซีรีส์วายเรามองว่าเราศรัทธาความรักมากกว่าครับผมไม่ได้สนใจว่าเพศนั้นจะเป็นเพศอะไรทุกคนเหมือนกันหมดเลยครับผมครับ
เรียกว่าเป็นการเปิดกว้างให้กับทุกเพศทุกวัยและดูง่ายด้วยไหมสำหรับ
ครับ ซีรีส์ของผมอ่ะอาจจะไม่ได้ mass มากนะครับพี่ผมเข้าใจเลยว่าผมอาจจะไม่ใช่เฉพาะกลุ่มที่พี่เคยดูแต่ผมอยากจะให้พี่ลองเปิดใจให้กับความธรรมดาของพวกผมความบ้านๆของพวกผมวิถีชีวิตที่มันเกิดขึ้นมันเป็นยังไงผมได้ถ่ายทอดทั้งหมดใส่ในเรื่องนี้ครับผม ครับ มีพี่ๆถามไหมครับ หรือจะถามคนอื่นก็ได้นะครับผมตอบแค่นี้
ค่ะ ฝากติดตามหน่อยละกันมันใกล้จะจอแล้วสิบเก้า
ครับผม
อ่ะ
สิบเก้าพฤษภาคมนี้นะครับพี่ๆครับเดี๋ยวถ้าพี่ๆมีโอกาสผมอยากให้พี่ได้เห็นเรื่องราวของการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้มันสวยงามมากครับพี่ครับนอกจากวิวสวยๆที่พี่เห็นนะครับมันมีความสวยงามของความฝันแต่ละคนเนี่ยเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยครับผมรู้ว่าผมอาจจะไม่ได้เป็นชิ้นงานที่ perfect ที่สุดแต่ผมอะตั้งใจกันมากเพราะฉะนั้นสิบเก้าพฤษภาคมนี้ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ลองเปิดใจดูความเรียบง่าย แล้วค้นหาความหมายของการรอคอยไปพร้อมๆกันนะครับ ฉันคอยเธอคอยพี่ๆให้โอกาสพวกผมนะครับ ทุกคนขอบคุณพร้อมกันครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Say something for everyone. Support. Yes, English on
呃，希望大家多多支持我们，我们我等你见，非常非常期待在呃新戏和大家见面。在戏剧里面呢，我表现出和平常不太一样的个性，啊，希望大家会喜欢，非常期待哦，谢谢大家。五月十九号 Channel Seven 首播，希望大家支持，等你们，我等你。See you guys in May nineteen，红拉之孙，我爱你们。
เหนือ
ภาษาเหนือขอภาษาเหนืออีกสักคนตัวแทน
อ่าอ่าฝาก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 
เออมาครับ
อ่าพี่เบส
ฝาก ชาวน่านชาวน่าน
ไปได้หมด
ครับผม ก็มูเฮานะครับก็ตั้งใจครับทำซีรีส์ฉันคอยเธอนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนมาติดตามซีรีส์เรื่องนี้นะครับฉันคอยเธอน่ารักมากเลยครับดูนักแสดงนี่คือทุกคนน่ารักมากเลย
ครับ
ความพยายามความตั้งใจของพี่ฝนแต่นะครับดูแต่เยอะครับผมฉันคอยเธอครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ